อืม อะไรอะไรอะไร ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว ซัก easy โอ้ยเนสซี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Hungry Shark Evolution นะครับผมก็คือเราเล่น Hungry Shark World ไปแล้วนะครับ แล้วก็เล่น Hungry Dragon ไปแล้วนะครับผม แล้วเราก็จะไม่เล่น Hungry Shark Evolution ก็ไม่ได้นะครับผม เพราะมันคือจุดกำเนิดของ Hungry Shark World แล้วก็ Hungry Dragon เลยนะครับผม โอเค วันนี้เราจะมาเล่นฉลามหัวค้อนนะครับผม แต่มันไม่ใช่ฉลามหัวค้อนธรรมดา เพราะว่าตัวที่เราจะมาเล่นนั่นก็คือฉลามหัวค้อนแบบ Evolution นะครับผมนี่มันจะมีลักษณะคล้ายๆ ฉลามหัวค้อนนะครับผม ซึ่งมันเปลี่ยนชื่อด้วยนะ เปลี่ยนเป็นชื่อ Dark Hammer นะครับผม มันลักษณะคล้ายๆตัวเดิมนะ แต่ว่ามันจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับผม เป็นสีดำแล้วก็ดูดุร้ายมากขึ้น แต่ดูเหมือนตัวจะสั้นลงนะ โอเค แล้วก็ผมได้ลองเล่นไปหน่อยแล้วนะครับผมเป็นเลเวลสิบสามแล้วนะตอนนี้ ความสามารถของเขาก็คือสามารถกินระเบิดลูกใหญ่ได้นะครับผมอ่าแค่ Evolution เนี่ยก็สามารถกินระเบิดลูกขนาดใหญ่ได้นะครับ แล้วก็กินเมกาโลดอนได้ด้วยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างเนี่ยก็คือเวลาเรากินปลาไปเรื่อยๆนะครับผม เมื่อถึงขีดจำกัดแล้วเนี่ยเขาจะสามารถปล่อยฉลามหัวค้อนสามตัวนะครับผม เป็นวิญญาณฉลามหัวค้อนนะครับออกมาจากร่างกายของเขาได้นะครับผม แล้วก็ฉลามหัวค้อนสามตัวนั้นเนี่ยก็จะคอยทำคะแนนให้นะครับผม เป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงเลย จะไปคอยกินกินกินนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับ โอเคมาแล้วนะครับผมอ๋อบางคนอาจจะสงสัยนะครับผมว่าไอ้บนหัวนี่มันคืออะไรนะครับ บนหัวที่ผมใส่อยู่นะครับ มันเป็นเอ่อเหมือนปืน missile นะครับผมเนี่ยเห็นไหม <laughs> มันจะยิงมันจะยิงแบบสุ่มด้วยนะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะยิงตอนไหนนี่นะครับ แต่มันทำลายได้ทุกอย่างเลย อ่า นี่เวลา Gold Rush นะครับผมมันจะเป็นสีแบบนี้ นี่โอ้ได้เพชรแล้ว ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยฉลามให้ดู นี่ออกมาแล้วนะครับผมสามตัวนะอ๋อ มีฉลามที่มันหน้าตาคล้ายๆกับซอมบี้ด้วยนะครับผม ดูเหมือนมันใกล้จะเทศกาลฮาโลวีนแล้วนะครับผม ก็ไม่แปลกที่เกมเขาจะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะ โอ้ย โดนลุมกัด โอ้โห ตรงนี้เจ้าถิ่นเยอะแฮะ มา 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 เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นแบบนี้ไม่กลัวหรอก อืม อืม นี่แล้วก็ missile นี้เนี่ย เวลายิงตัวอะไรก็ตามนะครับ ก็จะคอยทำคะแนนเหมือนกันนะ เฮ้ยเฮ้ยฉลามไฟ เออ นี่ขนาดเป็นแค่ฉลามหัวค้อนนะครับผม แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่า เวลา Evolution เนี่ยเราจำเป็นต้องเล่นฉลามเลเวลเต็มไหมคำตอบคือไม่ต้องเลยนะครับผม คือแค่มีเงินก็ Evolution ได้นะครับผม คือตอนนั้นเนี่ย ตอนที่ผม Evolution เนี่ยประมาณเลเวลเก้านะครับผม ไม่จำเป็นต้องเล่นจนเลเวลสิบเต็มนะ ตอนนั้นเลเวลเก้าผมก็ Evolution ได้แล้วนะครับ แต่ว่าใช้ สี่หมื่น เหรียญเลยนะ ขนาดเป็นแค่ฉลามหัวค้อนนะครับผม เฮ้ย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 ทำไมมันเป็นสีเขียวอะอะไรกันเนี่ย <laughs> เอ้ย ปกติมันต้องเป็นสีไอ้สีส้มๆดิ เหมือนกับปูตัวเล็กๆ เอ๊ะ เอ๊ะ มามา มาเฮ้ยเฮ้ย เออไปไหน ไปไหน มานี่มานี่มานี่ โอ้มันหนีอะ ลงมามา มาไม่โดนไม่โดน เออ เฮ้ยเฮ้ยมามาตีให้โดน นี่ มันบูสต์ช้ามากเลยนะครับเหมือนตัวมันจะหนักขึ้นนะเนี่ย ไอ้เจ้าฉลามดาร์คแฮมเมอร์เนี่ยไปไหนไปไหนมามามาตีให้โดนแน่แน่จริงตีให้โดนแน่จริงตีให้โดน เออ จะตายแล้วใช่ไหมจะตายแล้วใช่ไหมสบายบลือนะครับแบบนี้ มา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 นี่โจมตีโจมตีเออไม่โดนอืม อะไรอะไรอะไรดิ้นแล้วดิ้นแล้ว สักทีโอ้โหอ๋อ ที่มันเป็นสีเขียวน่าจะเป็นเพราะว่ามันเป็น ปูยักษ์เพชรนะครับผมมันได้เพชรด้วยโอเคออกกันดีกว่านะครับผม มาก็จบละ โอเคเดี๋ยวออกจากถ้ำปูก่อน คือมัน easy โอ้ยเนสซี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเค เมื่อกี้เราน่าจะกินเนสซี่ไม่ได้นะครับผมแต่ที่เรากินได้เพราะว่ามันโกลัสพอดีนะครับเรือดำน้ำเอ้ยกินกินกินระเบิดลูกใหญ่กินไม่ได้นะครับนี่กินระเบิดลูกนี้ได้ลูกเล็ก เอ้ย ไม่ใช่ลูกเล็กนะครับผมนี่มันคือลูกขนาดกลางอุ้ยลีโอครับลีโอแล้วกินเรากินได้ไหม กินได้ไหมอ่ะ เอ้ยผมเอ้ย โอเคกินไม่ได้นะครับผมโอ้หนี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 โอ้ยเอ้ยมันตามมาครับมันตามมันตามมาโอ้โอ้โอ้ เรากินไม่ได้นะครับแย่เลยตอนแรกผมก็นึกว่ากินได้นะครับเห็นมันกินเมกาโลดอนได้ เออโกลัชครับลีโออยู่ไหนมามา เราโกลัชแล้วมาพร้อมกินเลย เฮ้ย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 มีคนขี่ฉลามขาว มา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  กลัวจังเลยก็แค่ฉลามขาว ไปขึ้นอวกาศเจอฉลามหุ่นยนต์หน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อโจมตีเขาไม่โดนครับเมื่อกี้ นึกว่าโจมตีโดนแต่เขาไม่ตายนะครับ เออ นี่ไงครับเห็นไหมเราสามารถทำลายก้อนหินได้บางก้อนนี่ นี่ นี่ สวยงามแต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำลายแล้วมันได้อะไรหรือมันได้สกอร์เพิ่มแบบสกอร์พิเศษอะไรแบบนี้ครับแต่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ในเมื่อทำลายได้ก็ทำลายไปเลย นี่แน่ โอ้ผมกินไปสิบตัวแล้วนะครับผม มันเป็น multiplayer แบบเล่นหลายคนอะไรแบบนี้อะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่เห็นผมกินได้หลายตัวนะเนี่ยแล้วมันขึ้นว่าผมฆ่าอะไรแบบนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเล่นได้หลายคนอะไรแบบนี้เหรอนี่เห็นไหมครับผมฆ่าอีกแล้ว อืมอืมนี่ไงครับฉลามฮาโลวีนไปครับโกลัชเออ เออ เออ เฮ้ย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  โอ้ เจ้าโดมิกอนครับเมื่อกี้ Abyss Shark นะครับผม ไอ้ที่ฉลามมาจากความตายนะครับ โอ้แต่เมื่อกี้ผม Gold Rush พอดีก็เลยฆ่ามันได้นะครับ ปกติผมกินไม่ได้ เอ้ย อะไรอ่ะ <laughs> เอ้ย ปลาหน้าคนนะครับ ปลาที่เหมือนหน้าคนใส่แว่นอ่ะ เอ้ย อะไรกันเนี่ย Hungry Shark Evolution ก็น่าสนใจนะครับ มีพวกปลาหน้าตาแปลกๆเยอะแยะไปหมดเลย อะไรเลยเนี่ย เรือดำน้ำเรือดำน้ำเอ้ย เรือดำน้ำเอ้ย โอ้โห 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 ยิงยิง ยิงเรามีปัญหามาก อืม ก็พังไป เฮ้ย สแนปปี้ครับ มิสเตอร์สแนปปี้ครับ เออ ชิน Sharkzilla เออ ไม่ใช่ชินใช่ไหม อันนี้คือ Sharkzilla ธรรมดานะครับ เออทำลายภูเขาออก ออกไป ออกไป โอ้ย ไม่ทันนะครับ เราสามารถทำได้แค่ตอน Gold Rush เท่านั้น เออ โอเค Gold Rush แล้วนะครับผม ทำลายออก เออเออโอ้ สกอร์สิบล้านแล้วครับ โอเค ตามเป้าที่กำหนดไว้แล้วนะครับผม ไปไหน จะไปไหน เฮ้ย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 จะหนีไปไหน เออ สวยงาม Gold Rush อีกแล้ว โอ้โห ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งเล่นง่ายนะครับผม เฮ้ย เมกาโลดอน เมกาโลดอน เอ้ย เอ้ย เอา โอ้ ตายเลยนะครับผม โอ้ โดนเมกาโลดอนกัดสองทีใช่ไหม สองหรือสามที ไม่รู้นะครับ แต่ตายเลย เฮ้ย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 เลเวลยี่สิบไหมยี่สิบไหม โอ้ เลเวลเต็มเลยนะครับผม โอ้โห โอ้ เรียกได้ว่าเล่นทีเดียวนี้คุ้มมากนะครับผมกับสกอร์สิบสามล้านนะครับ ว้าว ว้าว มีโปรโมชั่นใหม่ครับ เป็นเอ่อ Clown Baby นะครับ เป็นเหมือนฉลามตัวตลกใช่ไหมอุ้ยแต่มันหน้าตาน่ากลัวนะครับ โอ้ เป็น Limited Edition ด้วยนะครับผม ห้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ โอเคสำหรับเจ้า Dark Hammer Shark นะครับผมก็ก็คือดีนะสำหรับคนเพิ่งเริ่มเล่นนะครับผมเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยเจ้า Hammerhead Shark นะครับผมเจ้าฉลามหัวค้อนเนี่ยคือมันเป็นฉลามตัวแรกๆนะครับผมเนี่ยอันนี้คือฉลามตัวที่หนึ่งนะครับอ่านี่ฉลามตัวที่หนึ่ง Reef Shark นี่ก็ฉลามตัวที่สองนะครับ Mako Shark แล้วก็ฉลามตัวที่สามเลยนะครับผมเจ้า Hammer Shark เนี่ยก็แค่เก็บเงินสัก สี่หมื่น นะครับผม สี่หมื่น เหรียญอ่าเราก็จะสามารถ Evolution มันได้เลยนะครับผมก็จะกลายเป็น Dark Hammer Shark นะครับผมเหมาะมากสำหรับคนที่เพิ่งเล่นนะครับเพราะว่า Dark Hammer Shark นี่เปรียบเสมือนฉลามตัวใหญ่ๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไว้มาเจอกับ Hungry Shark Evolution Part หน้านะครับผมสำหรับ Hungry Shark Evolution Part นี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด sub ให้ผมด้วยนะครับ